หรือว่าเขาปิดแต่ว่าใน Google มันขึ้นปิดห้าทุ่ม
ตงตงกฤษกรสยบรักร้าว ควงสาวเบสคำสิงห์ไปรับประทานโอมากาเสะหรู เรียกได้ว่าหนุ่มตงตงกฤษกรไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหน ก็จะเกิดกระแสดราม่าอยู่เนืองๆ อย่างล่าสุดมีกระแสดราม่าข่าวเมาส์ว่าหนุ่มตงตงและสาวเบสเป็นคู่รักที่ผู้ชายอยากเลิก แต่กลัวพ่อแฟน แต่งานนี้หนุ่มตงตงกลับสยบข่าวรักร้าวได้เป็นอย่างดี โดยการลงภาพระหว่างรับประทานโอมากาเสะพร้อมกับได้ยินเสียงของสาวเบสพูดกับหนุ่มตงตงสุดหวาน และนอกจากนี้ยังเห็นคลิปวิดีโอขณะทั้งคู่นั่งอยู่ติดกัน โดยวันนี้หนุ่มตงตงใส่เสื้อสีน้ำเงิน ส่วนสาวเบสสุดหวานใส่เสื้อสีขาว พร้อมโบสุดน่ารัก นั่งติดกันแถมหนุ่มตงตงยังเอาหัวมาซบสาวเบสไม่หยุดจริงๆค่ะ แค่คลิปนี้คลิปเดียวก็สามารถสยบรักร้าวของทั้งคู่ได้แล้วนั่นเอง เพราะความหวานของทั้งคู่ยังไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยสักนิด แถมยังมาควงคู่ กินอาหารมื้อหรูแบบนี้อีกด้วย หนุ่มตงตงเนี่ยช่างเอาใจสาวเบสคำสิงห์จริงๆนะคะ ไม่บอกก็รู้ว่าคลั่งรักขนาดไหน เพราะไม่ใช่แค่หนุ่มตงตงที่คลั่งรัก แต่สาวเบสเองก็คลั่งรักหนุ่มตงตงเช่นเดียวกันค่ะ ไม่งั้นไม่ลงรูปและคลิปวิดีโอให้เห็นขนาดนี้หรอกค่ะ ใครนำเสนอข่าวเมาส์รีบมาดูคลิปวิดีโอนี้ด่วนค่ะ เขารักกันดีอยู่และรักกันมากนั่นเอง ขอขอบคุณ อินสตาแกรม เบสคำสิงห์และตงตง underscore the star สิบสอง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ